สวัสดีครับ SATEL Channel ร่วมกับร้าน Electronic Service Center ศูนย์บริการจานดาวเทียมและโดรน Lopburisat นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การตั้งค่าโรงงาน สำหรับกล่อง PSI รุ่น OKX นะครับ บางครั้งเวลา โหลดข้อมูลมาเสร็จ อาจจะมีอาการบอกว่าไม่มีช่องรายการนะครับ เราลองถอดปลั๊กเสียบใหม่หรือว่าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ กดปุ่มเมนู รหัส ศูนย์สี่ ตัว ที่ การตั้งค่าระบบ กด OK ตั้งค่าตามโรงงานนะครับ เป็นการคืนค่าโรงงาน เป็นการรีเซ็ตเครื่องนะครับ กด OK ปุ่มกลางเข้าไป แล้วก็ตอบตกลง ครับ อ่าก็จะได้ ช่องรายการต่างๆกลับคืนมาแล้วนะครับ กด exit ออกได้เลยครับ แล้วก็รับชมได้ตามปกติครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับ PSI เขาจะมีเมนูลัดครับ สามารถกดเข้าไปได้ง่ายๆ โดยกด ปุ่มปิดเสียงค้างไว้สิบวินะครับ จะกระพริบด้านขวามือนะครับ อ่าพอครบสิบวิ เครื่องจะถามแล้วก็ตอบตกลงนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการคืนค่าโรงงานเหมือนกันนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆก็ลองเข้าเมนูแล้วลองคืนค่าโรงงานดูนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาช่องรายการหายหรือว่าเครื่องแฮงไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้พบกันอีกคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ